หนุ่มน็อตวิศรุตสามีชมพู่อารยาค่ะ บอกเลยว่าล่าสุดนะคะ ได้มีการลงภาพในอินสตาแกรมครั้งแรกหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โยงดราม่าไปสารพัดเลยค่ะ ไอ จี แทบแตกเลยนะคะ ต้องบอกว่าจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะ มีคำใบ้บอกว่าสามีนางเอกดังเนี่ยแอบไปมีบ้านเล็ก แล้วตอนแรกค่ะหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ป๊อกแล้วก็มากกี้แต่บอกเลยว่าหลังจากนั้นแจ็คเกอรีนเนี่ยออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่คู่ของป๊อกมากกี้เลยทำให้หลายคนเปลี่ยนเป้าหมายค่ะพุ่งเป้าแล้วก็เดากันว่าน่าจะเป็นคู่ของน็อตวิศรุตแล้วก็ชมพู่อารยาแล้วไม่พอในเวลาต่อมาค่ะแจ็คเกอรีนเนี่ยก็เฉลยว่าอ๋อดาราที่สามีนอกใจเนี่ยไม่ใช่คู่ของน็อตแล้วก็ชมพู่อารยาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือแม่ปิ๋มซีโฟค่ะซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาอินสตาแกรมของคุณน็อตวิศรุตเนี่ยแทบแตกเลยค่ะเพราะว่าได้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปถล่มกันเพียบว่าเอ้ยเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมใช่หรือเปล่าถล่มทั้งของชมพู่แล้วก็น็อตเลยนะคะอยากจะรู้เหลือเกินว่าใช่หรือเปล่ามีเอ่อบ้านเล็กบ้านน้อยจริงหรือเปล่านะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไงดีเนี่ยชมพู่อารยาก็ลอยตัวเหนือดราม่าค่ะคนก็เลยเข้าไปส่งกำลังใจให้กับแม่ชมพู่อย่างมากมายในขณะที่ทางด้านของแม่ชมแล้วก็พ่อน็อตเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรเลยค่ะออกมาโพสต์ภาพสุดชิลลอยตัวเหนือดราม่าท่ามกลางชาวเน็ตที่รอคำตอบจากเรื่องนี้นะคะกระทั่งล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าพ่อน็อตวิศรุตนะคะได้ออกมาเผยภาพที่เรียกได้ว่า no สน no care ค่ะใครอยากจะเม้นอะไรก็เม้นไปท่ามกลางชาวเน็ตที่จับตาดูว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่เขามีการระบุข้อความนะชาวเน็ตเนี่ยบอกว่าคนที่นิ่งที่สุดเนี่ยแล้วก็เงียบที่สุดมักจะชนะทุกอย่างอ่ะไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปสนใจค่ะตัวเราของเราเรารู้ตัวของเราดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ไม่มีใครมารู้เรื่องในบ้านของเราดีที่สุดเท่ากับตัวเราเองหรอกค่ะสู้ๆนะคะพ่อน็อตแม่ชมยังรักแล้วก็ติดตามเหมือนเดิมส่งกำลังใจไปให้ค่ะเท่าที่สังเกตเนี่ยไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาไม่ลงรูปครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็จะมีรูปครอบครัวตลอดอันนี้ก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์รูปล่าสุดของพ่อน็อตนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะดราม่าอะไรก็ถาถมเข้ามาจริงๆค่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะความนิ่งเนี่ยสยบทุกสิ่งจริงๆค่ะ